เธอตอนนี้เธอต้องใส่หน้ากากแล้ว สถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาอีกแล้ว เพราะว่า ตอนนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยแซงตัวเลขไข้หวัดใหญ่ไปแล้ว ไข้หวัดใหญ่นี้ก็คือขาลงแล้ว ส่วนโควิด สิบเก้า ก็กลับมาอีกครั้ง เธอต้องเฝ้าระวังนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด นะ โรคประจำตัว โรคอ้วน เบาหวง เบาหวานอะไรต่างๆ ตลอดจนผู้สูงอายุ แล้วก็เด็กน้อย อันนี้ก็ต้องจับตาระวังนิดนึง ใครเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็ ดูลูกดูเต้านิดนึงนะเธอ เออ ไปลงลงโรงเรียนกลับมาตรวจโควิดนิดนึงนะ แล้วก็อย่าลืมพฤติกรรมเบื้องต้นเลย พกเจลแอลกอฮอล์นะครับ สเปรย์แอลกอฮอล์เอาไว้แบบล้างมือ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ไม่ไปในที่ที่ ดูสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อสถานการณ์แบบนี้ เอ่อ แออัดอะไรต่างๆ อันนี้ก็หลีกเลี่ยงนิดนึงสำหรับคนที่ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์แข็งแรงเท่าไหร่ แล้วก็ใครที่อยู่กับผู้สูงอายุนะครับ ก็ ตรวจสักนิดนึงนะ ก่อนที่จะเข้าไปพบเจอท่าน